ครับสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ มาหาผ้าไปขายนะครับท่านผู้ชม เนี่ยกว่าจะได้แต่ละองค์เนอะพี่น้องมาคัดเลือกเอาตามภาษาผมแหละนะ มาเจอพี่ๆก็แบ่งทางให้ผมเสมอนะครับ นี่ใครหาอยู่ เครื่องรางขายดีเกินช่วงนี้นะ ไม่มีราคากลางนะครับไม่มีราคากลาง นี่ครับโอเคแล้ว นี่ครับอุดมาอย่างดีอันเนี้ยอุดใต้ฐานมาให้แล้วนะครับ ปิดตาปิดหูปิดตาแคล้วคลาดปลอดภัยดีนักแลมีรอยจานนะ ไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบที่สังเกตจากนิ้วมือผมแหละนะครับ แบบนี้ไม่ใช่เรซินนะครับขออย่าเป็นเรซินก็ทุกอย่างก็จบแล้วขายดีช่วงนี้ แคล้วคลาดปลอดภัยดีนักแล ได้แล้วหนึ่งรายการนะครับจ่ายเงินแล้วนะครับถึงจะอัดนะถ้าไม่ได้ซื้อขายผมจะไม่ได้อัดนะ อันนี้เป็นเต่าโอ้ย แม่เต่าตัวนี้สวยจริงๆนะ แกะได้สมส่วนดีเหลือเกินนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้นี่ไม่ใช่พลาสติกนะท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่พลาสติกนะ ผมดูตรงนี้ก็เบื้องต้นจะเป็นเขาแหละนะ ก็น่าจะเป็นเขาแหละดูแล้วนะครับโอเคนะครับ อายุยืนยาวแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนี่ครับ โชคลาภนะครับเต่านี่นะโอ้ยงามหลายงามหลายนะครับ อ่ะได้เป็นรายการนี้ละสองละ โอนจ่ายเรียบร้อย ขอให้มีค่าข้าวค่า กาแฟผมก็เอาแล้วท่านผู้ชม ลึกลับนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับเอาเมื่อกี้ อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ท่านผู้ชมใครหาอยู่ใครหาอยู่นะ แบบนี้มีคนเล่นนะครับดูชัดๆนะ ดูชัดๆนะครับแบบนี้นะ เพราะว่าผมจะไม่ได้ถ่ายรูปไปให้ท่านไหนนะครับนี่นะสภาพพระท่านก็ดูเอาเองนะผมไม่ได้ไปถ่ายซ้ำให้นะครับ ถ้าผมเห็นตรงไหนผมก็จะบอกตรงนั้นนะครับมีประมาณนี้แหละ อันนี้พระสมเด็จ พระสมเด็จนะครับนี่ พระสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับเนื้อหาประมาณนี้แหละนะครับ นี่ครับ เอาใครชอบบ้างนะครับพอเล่นก็เล่นอยู่นะท่านผู้ชมมีกลุ่มเล่นอยู่นะ เห็นไหมเนี่ยตรงนี้มีโพรงด้วยเห็นไหม เนี่ยครับท่านผู้ชมเป็นโพรงแล้วก็มีของดีด้านในด้านเนี่ยธรรมชาติดีเหลือเกิน อะไรก็แล้วแต่ละนะครับท่านผู้ชม คือผมเป็นพ่อค้านะพ่อค้ากึ่งนักสะสมนักเดินซื้อขาย อะไรที่ขายได้ผมก็นะครับจำเป็นจะต้องไปหาให้ลูกค้านะครับผู้ชมนะ ขอให้มีลูกค้าเช่าหรือว่ามีลูกค้าหาเนี่ยผมก็จำเป็นจะต้องนะครับซื้อไปให้ลูกค้าแหละครับนะครับลูกค้าที่ผมมีหลากหลายนะ บางคนนี่เหรียญเขาก็ไม่ซื้อนะครับ แต่ถ้าลงพระลึกลับหรือว่าพระสมเด็จพระไม่รู้ที่อะไรก็แล้วแต่ซื้อดีจริงๆ บอกว่ายังอยู่ไหมราคาเท่าไหร่ครับผมก็รับผิดชอบตัวเองนะท่านผู้ชมนะแบบนี้ก็โอเคละ อันนี้ได้ละอันนี้คนละล้านนะครับคนละล้านกันนะอันนี้ ก็จะมาเจอรายการนี้รายการนี้เป็นพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท อันนี้ก็พี่ชายเขาแบ่งให้นะ พี่ชายก็แบ่งให้มานะครับท่านผู้ชม ผมขออนุญาตไม่แกะกันแล้วกันนะ เพราะว่าพระนี่ผมดูแท้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมผมดูแท้อยู่แล้ว นะครับก็โอเคแหละครับรุ่นนี้มีเก๊หลายบล็อกนะแต่ว่ารายการนี้ผมก็ดูแท้ส่วนทีนี้ก็จะอยู่ที่ว่าลูกค้าจะเมตตาผมแหละนะครับ นะครับ เนี่ยครับถ้าใครเคยเล่นสายนี้ก็จะบอกว่าขอแค่เพียงจิตระลึกถึงครับหลวงปู่นั่งอยู่บนก้อนเมฆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะ ใครเคารพศรัทธาหลวงปู่นี่ผมบอกได้เลยว่านะครับหลวงปู่ช่วยจริงๆนะ ขอให้ท่านมีความเคารพศรัทธาหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนี่นะท่านผู้ชมช่วยผมไว้เยอะนะครับนี่ครับหลวงปู่ก็ระลึกถึงหลวงปู่แล้วก็ทำมาค้าขายดีนักแลนะครับ โอเคนะครับก็จะได้ประมาณนี้ นี่ได้เต่านะครับท่านผู้ชมนะเต่าตัวนี้สวยมากแกะได้สมส่วนเหลือเกินครับพี่ชายก็แบ่งให้น้องเสมอนะครับ นี่ เอาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะไปส่งของให้นะท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะอาจจะคาดเคลื่อนกันไม่ถึง2 ชั่วโมงหรอกพอดีระหว่างทางที่ผมมาส่งของนี่จะมีร้านพระ นะครับแล้วก็แผงพระนะผมต้องมา ขออภัยครับผมก็ต้องมาเบรกมาดูพระก่อนนะครับเพื่อจะไม่เสียเที่ยวนะ พอผมไปนี่ผมก็จะไปเดินซื้อหลายที่นะครับ อันนี้เป็นพระปิดตาสวยมากชอบชอบชอบมีรอยจานด้วยนะ เนี่ยมีรอยจานด้วยแค่รอยจานนิดเดียวนี่แหละท่านผู้ชมนี่แหละ นี่ครับสิ่งที่ต้องการ <laughs> แล้วก็อันนี้ลูกค้าตามหานะพี่นี่ลูกค้าผมเนี่ย เอาไปคราวนี้อย่าแย่งกันนะผมมีแค่องค์เดียวนะ <laughs> อย่าแย่งกันซื้อนะมีองค์เดียวอันนี้ก็ได้มาองค์เดียวนะครับอันนี้ สมัยก่อนผมเคยซื้อแพงมากนะรุ่นนี้นะแต่ชั่วโมงนี้ก็ตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับโอเคนะอันนี้แท้อยู่แล้วนะครับเรื่องแท้ผมดูแท้แหละส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมก็ฟังหูไว้หูก็แล้วกันอันนี้ก็เล่นแค่ชอบนะ อันนี้ก็เล่นแค่ชอบนะครับอันนี้แค่เล่นแค่ชอบนะครับท่านผู้ชม <laughs> นะครับโอ้โหท่านผู้ชมเหรียญผมไม่ได้เลยวันนี้ ก็มีอันนี้ไม่จบตัวเลขกันเดี๋ยววันไหนจบตัวเลขค่อยว่ากัน ให้พี่เขาขายให้ได้ราคานะ ทีนี้ก็โอเคครับเอาไว้แค่นี้ก่อนแหละครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับมาดูได้อะไรบ้างครับผ้าปิดตานะครับนี่ครับ อุดของดีไว้ตรงนี้นะครับขนาดพอสมควรละศิลปะแบบนี้ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่คนเล่นมีเยอะนะครับ แล้วก็ได้เต่านะ ได้เต่าเป็นเขานะครับแกะสวยมากนะครับนี่แกะสวยจริงๆ ชอบมากเลยนะ แล้วก็จะมีพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับมีกลุ่มที่เล่นอยู่นะครับมีคนเล่นนะท่านผู้ชม นะครับ เอาว่า สายนี้นะไม่มีใครเชื่อใครนะครับสายพระสมเด็จนี่ นะครับไม่มีใครเชื่อใครนะครับเขาเชื่อตาตัวเองนะแบบนี้ผมขายได้แน่นอนนะครับขายไม่ได้ผมก็เก็บแค่นั้นแหละครับท่านผู้ชม ก็มีคนเล่นมีกลุ่มที่เล่นอยู่นะครับ ส่วนหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนี้ผมชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะครับสายนี้นะครับโอเคครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับ โอเคนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับกราบสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านเข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากนะครับรวยรวยล้านล้านครับ